เสกต่อได้นะ เสกต่อได้ เอกเสกต่อได้
เฮ้ย
<laughs> ซานต้า
What
กูเป็นซานต้าเหมือนกูมาปลดปล่อยอะ
What ตะลือตกบ้านโอ๊บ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 ไอโอ๊บตะลือตกบ้าน
ครับก็กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการแม่โก
ขอบคุณพี่ชาย
Kori FushiNo ผมวันนี้จะมาเล่นเกม No More Room in Hell นะผมกับจ่าเอ็มนะผม
ดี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 
เฮ้ยมาซานต้าแจกของแจกของก่อนเลย
เลยมอสก่อนเลย
เต็มที่เลยเอาให้อิ่มไปเลย เหมือนกูมาปลดปล่อย
แล้วต้องอย่างนั้นละพี่แน่นอนโอ้โหเล่นตอนแรกนี่งงเลยนะงงไก่ตาแตกเลยรู้เรื่อง
งงไก่ตอนนี้อันนี้กองของพี่นะกองของพี่
โอ้ยมีที
กูคือ
เอ็น ที ด้วยเหรอโอ้
แต่ไม่เป็นไรกดกดยูอันนี้ถอดถอดแม็กได้
อ๋อ อ๋อกดดูถอดแม็กได้ด้วย
ใช่ถอดแม็กได้ไอ้ ที เอ็น ที เนี่ยอันตรายนะอันตรายมากเพราะว่า
อะไรใช่ไหมพี่
มันแรงยิ่งกว่านิวเคลียร์อีกนะต้องใช้ระวังเพราะพี่กี้ก็ตายไอ้นี่บ่อยมากเลย ใช้ไม่ค่อยระวังใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่เหมาะสำหรับคนที่สาย hardcore นะข้ามคลิปได้เลย <laughs> ปิดคลิปนี้ได้เลยกูจะมาปลดปล่อย
<chuckles> อืม เดินหน้ายิงไงเดินหน้ายิง
เออเพราะว่ากูอยากจับปืนมานานแล้วนะเกมนี้ปกติก็ใช้แต่มีดนะช่ำชองแต่มีดจ่าเอ็ม
หรอกนะ ไม่มีหรอกนะการมาออนแอนให้ศัตรูน่ะมาเลย
<laughs> โอเค
ไม่ไง
ลุย ลุยลุยลุยโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยขั้นแรกเราไปหาน้ำมันก่อนตามมานี่
เบาขนาดนั้นเลย
ตามพี่มาเออหาน้ำมันหาน้ำมัน
น้ำมันเนี่ยพี่ โหมืดมากมืดมากแมปมืดมาก
แต่ว่าจะเดินช้าหน่อยนะเพราะว่ามันใส่ระบบน้ำหนักไปด้วยจะเดินช้าหน่อยเหนื่อยง่าย
ได้พี่
กด V ผลักนะ
โอ้ยรถนี่ไงรถ
กด V ผลักผลักผีป้องกันโดนกัด
วี อ๋อผัก
กันโดนกัด
ผักผักอะไรนะพี่ผักอะไรนะ
V V V กด V
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินผักอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวไม่มุกอันนี้ไม่มุก
ไม่ดี
<laughs> อันนี้ไม่มุก สุดยอดเลย
นี่นี่
กูเป็นแอดมินนี่ดีจังเลย
นี่ <chuckles> นี่แหละอันมาดของแอดมินไงล่ะ
พลังของแอดมิน
เอ ดี เอ็ม ไอ เอ็น แอดมิน
สุดยอด
อ้าวพี่ไปไหนแล้ววะ
มามามาที่เดิมมาที่เดิมเออพี่ขึ้นน้ำมันแล้วพี่ได้น้ำมันแล้วมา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 คุ้มกันพี่หน่อย
พี่ขึ้นข้างบนเหรอ
ถ้าเมทัศมาด้วยนี่คือมันเลยอะ
ฉันหลงหรือเปล่าอ้าว
มันน่าจะใส่ Infinity ได้นะเดี๋ยวนะ
ไม่ ไม่
คุ้มกันพี่หน่อย พี่จะใส่สูตร
ได้พี่
โอเค
อ้าวชิด ชิดชิดชิด
อย่าโดนกัดนะอย่าโดนกัดนะกดโดนกัดสี่ทีนี่คือติดเชื้อเลยนะ
หมด หมด
หายาแก้ไม่ได้ด้วย ต้องหา ตามแมปเอา
โอ้ โอ้ my god โอ้หมดหมดแล้วกระสุน
หมดแล้วเหรอ
ไอ้เปลืองวะผมอยากได้ลูกซองว่ะพี่เอากระสุนลูกซองไหม
<laughs>
รู้สึกว่ามันจะใช้เปลืองอ่ะลูกซองน่าจะดีกว่านัดเล็กๆเนี่ยที่หัวไงแล้วก็ตายไปเลยไง
โอเค คุ้มกันพี่ด้วยเอาลูกซองก่อน มาต่อเลยรอไฟมันทำงานก่อน
ไม่ ต้องคุ้มกันนะพี่
อืม
โอเค นี่ไงเวลาทองไงนัดเล็กๆนัดเล็ก
เออยิงเท่าที่จำเป็นดิ <laughs> เดี๋ยวพี่ต้องมาเสกกระสุนอีก
ๆโอเคพี่โอเคพี่ผมพยายามคุ้มกันอยู่ไง
<laughs> เออ ยิงเท่าที่จำเป็นจุกได้จุกไป มาตามพี่มา
อืมยิงก่อนตัวสุดท้าย
ตามพี่มาตามพี่มา
โอ้โหเยอะไปไหน
ยิงเคลียร์ทางได้เลย
โอ้โห พี่อยู่ไหนนี่โอ้เดินไปแล้วเหรอโอ
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
้ ไปพี่ไปพี่ โอ้จุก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 ถ้ายังไม่เจอเจอตัววิ่งไวไม่เท่าไหร่หรอกพี่
อันนี้มันตัวช้าไง
ใช่
ช้ามันน้อย จ่าเอ็มมา
ครับผม อุ้ยมืดอ่ะมืดมืด
ต้อง เฉียอืม ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้โหเป็นคนจริงๆผมตายเนี่ยตายหลายรอบด้วย
วิ่งจุกวิ่งจุกอ้าวจุกดิ
ตันสตันสตันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ย
จุกจุก ไอ้เชี่ย reload
อะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเต็มไปหมด
ผักผัก
โอ้ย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 เออ
โดนกัดหลายรอบด้วย เฮ้ย
มันลุมอะไรกันขนาดนี้เนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรโอ้ยเกิด checkpoint ไง โอ
มานี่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 เอาเอากระสุนไปเอาเอาปืนไป
้ เฮ้ยข้างหลังเข้าหลังเข้า
พี่ยิงให้แล้วพี่ยิงให้แล้ว
อุ้ยกระเด็นเลย กระเด็นเลยปิดได้ไหมเนี่ยปิดไม่ได้ด้วย
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้เอาอาวุธมา
เวรละเออ
หายแล้ว
เออ เอาหัวมันไง
โอเคมา
ดับเครื่องกัน
ตามพี่มา
เดี๋ยวน้ำมันหมด อ้าวพี่ไปไหนแล้ววะขึ้นห้องแล้วเหรอ
ขึ้นห้องแล้วขึ้นห้องแล้วตามมาเลยตรงตรงดิ่งเลย เป็นแอดมินแม่งดีจริงๆ
ฮะตรงดิ่งไปไงวะพี่
เดินเดินมาเลย
อ๋อห้อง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 อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ห้องมันน่ะ มันไม่มีทางลัดหรอกด่านเนี้ย มีอยู่แค่จุดเดียว มามา
อืม โอ้โอ้โอ้ถือถือเลื่อยแล้วเหนื่อยด้วยอ๋อ
โอเค ขอเปิดเพลงนิดนึงหน่อยครับ
พี่อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในห้องแล้วมาลึกๆเลยเดินเดินมาเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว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 
มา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 
กำลังเดินไปหน้า
อย่าพลังแอดมินดีจริงๆ
โอ้ยกดปุ่มปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มเปิดกระไดแล้วก็มานี่
โอ้
เปิดแล้วรีบออกมา
โอ้
มองดีๆด้วยเกมนี้มันมืด
โหมืดมากพี่
ปรับสว่างได้อันนี้พี่ปรับสุดแล้ว
โอ้ยจุกเลยจุกจุกกันจุกกัน ถือปืนเมื่อกี้หนักกระสุนในถืออย่างงี้โอ้โหเบาหน่อย
โอเค โอเค มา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 ทางนี้ทางนี้โอ้ยผีวิ่งผีวิ่งโอเคหัวแตก
โอ้ยเจียหัวซอมบี้
ผีวิ่งหัวแตก
หล่นบันได เฮ้ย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 
หึ
โอเคเคได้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 
นี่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 ทางนี้
โอ้เฮ้ยพี่ทำไมชื่อพี่เหลืองแล้ววะ
เรื่อยๆก็พี่โดนตีไง
โอ้พี่ด้านหน้าเลยวะ
มามา
เฮ้ยผมถือนี่ดีแล้วพี่ได้ไม่ต้องเสกกระสุนให้ผมไงเอ้ยเจียหัวหน่อยดี พี่อยู่ไหนแล้ววะ
พี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
อุ้ยมืดมากมืดมาก มืดมาก โอ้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 
อยู่ไหนเนี่ย
ดับเครื่องไม่ไงมอไซค์เลย
มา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 ตามพี่มา เอ้ย เสกกระสุนแป๊บ
มาเลยพี่ผม
อุ้ย
cover พี่เองจะล่อเขาตรอกแดก้อนไง
โอเค เรา
อ้าวตายแล้ว
อย่าลงน้ำนะเนี่ยมันจะเขียนไว้ the water infect people เนี่ย น้ำมีเชื้อ
โอ้จะติดเชื้ออ้าวไอ้แก อุ้ยเด็กน้อยจมน้ำไปแล้วโอ้
เด็กแตก เคลียร์ผีสบาย
กี้เจอ เจอเด็กวิ่งวิ่งเล่นไงอุ้ยอุ้ยโทษพี่นึกว่าซอมบี้
อ่าโคตรมัน ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่ไงแอดมินพลังแอดมินเนี่ย
ไอ้เชี่ยกระสุนหมด
เฮ้ยไม่เป็นไรผมฟาดฟันเองพี่ ไม่ไง ไม่ไงว้ายเยอะจังเยอะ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 มาแจกหน่อยดิแจกความสดใสเหรอว้ายตบตบผมกัดตบหัว แจกความสดใสไง
Go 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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยผีวิ่ง
หมดเหรอพี่น้ำมันไม่หมดเหรอ
อืมน้ำมันหมดเหรอ
พี่น้ำไม่พี่น้ำมันนี้มันไม่หมดเหรอ
มี
มีน้ำมันหมดด้วย
มีมีมีกด R เช็คกด R ค้างเช็คอะ น้ำมันเหลือกี่ลิตร
โอ้ยสี่สิบ
เฮ้ยเหลือเฟืออยู่เหลือเฟืออยู่
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ย
วิ่งวิ่งเหรอมาฟันหัวหน่อยดิ นะ วิ่งอะไรวิ่งอะไรฮะ เจียเจียหัวหน่อยดิดับเพื่อง
โอเคมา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 เลือดเองแดงแล้วหน้าจอแดงแล้วเขินเขิน
เขินหมดแล้วใครมาหยิบซอสมะเขือเทศมาเล่นวะ
ซอสหก อ่ะเป็นเด็กเป็นเด็ก
นี่พี่แค่แค่ พี่ก็แค่เสกอาวุธรวมมาให้ผมก็หยิบเลื่อยไงเนี่ยจีเนียสพี่
นี่ไงน้ำมันเก็บได้
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอ้าเออ
เอ้าตายเลย
ทีเดียวตายเลยเหรอ
เอ้า
ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้
ไม่สตาร์ทเครื่องอะ
ไม่นะพี่
ไอผีวิ่งมันตีแรงนะสองสามทีตายเฮ้ย
อะทำไมผมตื่น เฮ้ยผมตื่นขาหลังพี่ อ้าวผมกัดพี่เนี่ยโอ้ขอโทษ
อืม <laughs>
เฮ้ยตื่นแล้วเว้ยมาดิไอ้ เวนนี่อ้าวตีหัวเลยเอ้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 ย
มาเอาของมาเอาของมาเอาของ
เอ้ย พี่กล่องนี่ไงเลื่อยเลื่อยไงเลื่อยเลื่อยอยู่นี่พี่ไม่ไง
เอาของได้เลย โอเค
ตาเครื่องไงมึน
ไปเลยจังหวะนี้ อ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้
ดับเครื่องอ่ะ เดี๋ยวนี่
อ๋อ
น่าจะเบากว่าเยอะ
เฮ้ยเหี้ยผีวิ่ง
อู้หูเฮ้ยพี่หลัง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 
อืมเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เอาเอาที่ตัดเหล็กก่อน
ไปไงนี่พี่
ไอ้ที่ตัดเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิ๊บนะเสกเอาที่ตัดเหล็กก่อน ไอ้เหี้ยกูเล่นโคตรกระจอกเลย
มาพี่มาเอ้ยเดี๋ยวผมคุ้มกันให้พี่เอง
จ่าจ่าหยิบหยิบที่ตัดเหล็กหน่อย เก็บเก็บที่ตัดเหล็กเลย
เฮ้ยผมหยิบไม่ได้
หยิบไม่ได้เหรอ
ผมหยิบไม่ได้อ๋อเอ้ยเอ้ยอ้าวเฮ้ยประแจอะไรเฮ้ยพี่เดี๋ยว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ฟันก่อนฟันก่อน ฟันก่อนไงฟันก่อนไงอุ้ยอุ้ย
โอเคพี่เก็บได้ละไปไปไป go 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 go
อุ้ยอุ้ยหน้าแดงแดงหน้าแดงหน้าแดงเด็กดอยใจดีเหรอกินแครอทเหรอ อุ้ยพี่อยู่ไหนวะเข้าที่เดิมเหรอพี่
มานี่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 เอาจ่าอยู่ไหน
เอาพี่อยู่ไหนวะผมอยู่ตรงรถตรงตรงที่ที่พี่เก็บนั่นแหละ
เออ มามานี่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 หลงทาง
อ๋อนู่นนู่นอยู่นู่น
อันนี้
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะสตาร์ทเครื่องไงเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องแป๊บนึง
กดกดซี
อุ้ย หลังพี่หลังหลังหลัง
หลังไหน
ไปเลยพี่หลัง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 พี่
ไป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 
go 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 จุกจุกจุก อุ้ยหน้าแดงหน้าแดงไม่ใช่แค่มือแดงหน้าก็แดง
ตัดเหล็กก่อน
สตาร์ทเครื่องรอเลยอืมมา มาดิมามามาอืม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 
กันด้วยกันด้วยกันด้วยตัดเหล็กอยู่ ไอ้เหี้ย
ตัดไอ้นี่ไม่ได้เหรอลูกกรงไม่ได้เหรอ
บันเทิงเลย ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้นี่พี่ต้องตัดกุญแจนี่กัน โอเค
โอ้เลือดยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
เอาไปเคลียร์เลยเอาดับทำไม
โอ้โห พี่กำลังเติมน้ำมันอยู่
เอา
อึ๊ะ
ตายกัน
มากัดหูกูตายเลยไอ้ซอมบี้เวน
ไม่เห็นผีเหรอ โอ
กัดหูกูตายเลย
้ย
โอ้ยมันมืดมากมืดมากเด็กน้อยขอลายเซ็นขอโอ้ยอุ้ยไม่โดนเฉียดแล้วเฉียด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 
เก็บเลื่อยเก็บเลื่อยเก็บเลื่อย
เชนซอไงล่ะมามาขอลายเซ็นเหรอมามา วีมาแล้วน้องไอ้โอ้ยไอ้เด็กน้อยเด็กน้อย
เด็ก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 เหี้ยเกือบตายแล้วเหี้ย
น้อย เด็กน้อยเหรอเด็กน้อยเหรอ
โอเค
อ้าวประตูปิดอ้าวอ้าว
กดกดกดค้าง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 
อ้าวประตูปิด อ๋อยืนไม่ได้ เอา ฟันหัวโอ้โหกว่าจะ drop กระสุนเปอร์เซ็นต์ drop น้อยแท้
เลื่อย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 พาหน่อยเลื่อยพาหน่อย
โอ้ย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 อะไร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 โอ้ยเต็มหมดเลยอะไร
เยอะ
ตามพื้นโอ้โหเด็กเด็กอะไรเต็มไปหมด โอ้ยมืดมากมืดมาก
โอเคโอเคเคลียร์เคลียร์ไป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 ได้ไปได้ไปได้นี่มีแต่ของกาก
โอ้โหเหลือเจ็ดสิบวู้เหลือเฟือ
ๆเหลือเฟือเหลือเฟือ
อืมโอ้โห
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลยดิ
มา
โอ้ยโคตรมันเลยเหมือนกูมาปลดปล่อย
รุ่นโอ้นี่แค่ mission แรกนั่นนี่
ใช่
ไม่ไง
ใช้หน้าทำมันง่ายอยู่แล้วหน้ามันง่าย
ทหารทหารเหรอฮะ
รออยู่ตรงนั้นแหละรออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่นี่เดี๋ยวพี่ไปกดปุ่มสวิตช์ให้
โอ้ยเต็ม ได้พี่นี่ตัววิ่ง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 มาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
จุ เดี๋ยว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 
ของอร่อยที่สุดก็คือมาเล็ดทานตะวันโอ้โหเยอะมาก
โอเคเดี๋ยวพี่เจ็บปากแล้ว
เนี่ย
จ่าก็ไม่ไม่ไม่ติดต่อขอความช่วยเหลือโอเค
แล้วผมต้องไปตรงไหนเนี่ยผมต้องยืนตรงไหนเนี่ย
กด C กด C กด C มันจะบอกทิศ
โอ้เยอะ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 โอ้ยเยอะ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 เออเออออกไปออกไปออกไปอย่าอย่ามาอยู่กับฉันอย่ามาอยู่กับฉัน
เขี่ย มามามาตามพี่มา
นะพี่โอ้โหแดงเลยว่าผมแดงพี่ก็แดงเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยอืม
แดงทุกคนตอนนี้ ผีเยอะมาก
โอ้ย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 
โอเคกดไมค์เลย
พี่คุ้มกันนะให้ผมให้โอ้ยกดแล้วกดแล้วหกสิบ
หนึ่งนาทีฮอฮอมันจะมาหาหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
โอ้ตอนแต่ตอนนี้โอ้โอ้โอ้
มามาตามพี่มาตามพี่มามาตรงนี้มาตรงนี้
ย เอาไม้จิ้มฟันเขี่ยผมก็ตายแล้ว
บรรจุบรรจุ
ยายเอื้อ
พอตายปุ๊บเราก็มากัดพี่ลุกมากัดพี่อีก
อ้าวผมอยู่ไหนวะนะเอาลูกประกาศพี่เหรอ
หายไปตายแล้วตายแล้ว
อ้าวอันนี้ไงเลื่อยอยู่นี่อุ้ยไม่ไม่มีไม่ไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมัน
เออ เดี๋ยวพี่เสกให้โอเค
เฮ้ยพี่ระวังระวังระวัง
มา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 หยิบเลยได้หยิบเลยได้โอเคมาโอเคโอเคโล่งเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเลื่อนเก่าเอาเลื่อนใหม่นี่ไงมาเลยสตาร์ทเครื่องเลยเจียหัวหน่อยดี
อ่าหอมาแล้วหอมาแล้ว
อ้าว เอาจบแล้วเหรอ
เออจบแล้วไถหน้ามันง่ายมาก้ด่านเก่ามันง่ายมากแป๊บเดียวไม่แป๊บเดียว
โอ ย นี่พี่ นี่นี่พี่ว่าง่ายเลยเหรอ
ไป อืมขึ้นมาขึ้นมา
พี่ง่ายเลยเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไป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 เฮ้ยเรียบร้อย
สวย
วู้จบ
จบคลิปจบคลิปได้
จบแล้วเนี่ย
<laughs>